ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านกันด้วยนะครับ จะพูดดังทำไม ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พวกเราทำบรูคเฮเว่น การผจญภัย และก็การไปปล้นเขา <laughs> ไม่รู้จะไปปล้นทำไมนะครับ แต่แผนของเราคือการปล้นธนาคาร ซึ่งเป็นเด็กนักเรียนอยู่ด้วย <laughs> เหมือนว่าเพื่อนจะเน็ตไม่ดี อยู่ดีๆก็ออกไปเลย ฮ่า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 ได้เวลาปล้นธนาคารแล้วหรือเปล่า พวกเราต้องเอาตอนกลางคืน ทำเหมือนไปเรียนก่อนแต่มีขวาน ปืน โทรศัพท์เพื่อไม่รู้ <laughs> แล้วก็มีรถที่จอดอยู่ตรงโรงเรียนล็อกรถแป๊บ เป็นนักศึกษาที่มีรถ ภาพแรก เข้าห้องน้ำแป๊บ โอเค เข้าไม่ผิดทางเลยโอเคล้างมือจบแค่นั้น แล้วก็ อันสุดท้ายเหมือนว่าจะเป็น ก็เพราะอยู่นะ มันก็เพราะอยู่ หมานอยู่วะนี่ มันหมานอยู่วะนี่ อีเอาออกเลยกัน แต่ก่อนอื่นใครปิดไฟที่โรงเรียนวะเนี่ยอันนี้เรียกได้ว่า มันคือห้องไม่รู้เหมือนกัน แต่จะไปวาดศิลปะกัน ก็วาดไม่ค่อยอันนั้นหน่อย เพราะว่าวาดไม่ค่อยเป็น ทำไมมันสีออกขาดขาดนิดนึงลบลบเดี๋ยว โอเค หาไป โอเค ต่อไปวิชาภาษาอังกฤษ วิ่ง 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 อันนี้ใช่ไหมเนี่ย แต่ไม่รู้อะใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่ โอเคไปไปไปเลย กินไป แล้วเข้าห้องไม่ใช่ โรงอาหารอยู่ไหนอะ เพิ่งเข้ามาใหม่ กินลาบเป็ดดีกว่า จะ เห็นว่ามันน่าจะอยู่ข้างบนนะ มีเหมือนว่าจะมีของพวกนี้ นะก็กินไป คล้ายๆน้ำกิมมิคเชคเลยฮะ งาม งาม ชอบ ชม ชุบ ชวมชุบชวมชุบชวมชุบ ชวมชุบชวม ชุบชวมยำยำ งอมงอมงอมกินเขาขับภาษาไทย เขาขับภาษาไทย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  ฉันเนี่ย ถ้าเข้าผิดห้องนี่น่าดูเลยแหละ กินหมดค่ะ ต่อไปก็น่าจะเรียน มาผิดห้องหรือเปล่า อาจจะเรียน อังกฤษเสริม อีกถึงด้วยอังกฤษเสริม โอเค โอเค เสร็จแล้ว ได้เวลาเลิกเรียน ดูเหมือนว่าฉันจะลืมของไว้ในตู้นะเนี่ย เอามาแล้วก็ดู ปิดซี่เจ้าตู้นี่ และ เราก็จะกลับบ้านกัน รถนี่ ดีจังเลยนะ ไม่ใช่ดีจังเลยฮะ โอ้โห ขี่รถแบบโคตรสบายใจ จอ จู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  จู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  ชนแหละ บ้านอย่างสวย เข้าทางนี้ดีกว่า กลับมาได้เล่นน้ำเลย เย้กลับมาได้เล่นน้ำ กลับมาได้เล่นน้ำเปลี่ยนชูไอ เดี๋ยวไปอันนั้นดีกว่า ไปอาบน้ำ อ้าว มาผิดห้องเหรอ อ๋อ นี่อ่างสัก ไม่ใช่ ได้เวลาเช็ดตัวแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค กำลังแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคนะคะ อ้าว ได้เวลา ได้เวลานอน นอนไปเลย อ้าย
มาที่เกาะ
อ้าว ตื่นมาในเช้าสดใส ยังไม่ถึงเช้าเลย แต่แค่ตอนมืด วันพุธแล้ว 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 เย้ เย้ เดี๋ยวขอวาร์ปไปที่โรงเรียนเลยละกัน ในที่สุดเราก็มาถึงโรงเรียนแล้ว แล้วช่างมันเถอะ <laughs> คาบแรกอะไรดี อ๋อ ลืมไป คาบแรกภาษาอังกฤษ แต่ยังไม่ถึง เราก็หาของกิน อย่างเช่นแอปเปิ้ล ยำยำ เมื่อไหร่เราจะได้ปล้นธนาคารวะนี่ เฮ้ย เก่งดังแล้ว วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุด ห้องภาษาอังกฤษอยู่ไหน อ๋อ จำได้ละ เฮ้ย เก่งนั่งสิวะ ได้เวลากลับไป เก่งๆ เอากินเสริม นี่ นี่มากเลย โอเค ไปเลย เอาแบบ เกม คิดยังไงก็ไม่รู้ โอ้ คาบพละด้วยเหรอ คาบพละ เออ แล้วที่ไหน แต่ที่ไปคาบพละ เดินชัวร์ปีชัวร์ชัวร์ปีชัวร์เปจะจะเรานักเรียนได้เขียนการบ้านตรงนี้นะ เราจะปิดเทอมแล้ว ไปจะไปจะกับจุดจะแปลกแปลก อัมบัมบัมบิดจู ไม่ใช่ละ โอเค วิชาสุดท้ายอะไรดี อ๋อ ดนตรีนี่เอง โอเค มาครับเรือแล้ว <laughs> ฮ่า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  ถึงเวลาที่พวกเรารอคอยกันแล้ว เฮ้ย รอคอยหรือลอยคอย ได้เวลาปล้นธนาคาร สิ่งที่พวกเรารอคอยมานานแสนนาน ขอเวลาแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอวาร์ปเข้าไปในธนาคารเลย ได้เวลา ฮีโร่ เอ้ย ไม่ใช่ มันไม่ใช่ฮีโร่ ได้เวลาโจรออกโรงนะ ไหนวะระเบิด นี่ไง เจอละ เนี่ย ชึบ Yes หวังว่าตำรวจนะ โอ้ เชิต ไปเลย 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 อ้าย วิ่ง ทำไมมันออกไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวขอเวลาแป๊บ ทำไมมันออกไม่ได้วะ ก็บอกว่ามันจะติดนะ ติดเครื่อง โดนตำรวจจับได้ อาวาย ไม่อะ โอ้โห ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  ที่ต่อไป เราไม่เข็ด เพราะมัน ตอนนั้นมันจัดการเรา เราก็ต้องวิ่ง วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุดจ้า อยากเงินด้วย อย่า โอเค ได้เงินมาเต็มกำมือแล้ว โอเค ก็ขอเอาแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องภูมิ ภูผาเกมเมอร์ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม